โรงเรียนบ้านกล้วยตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสี่ หมู่ สอง ตำบลหัวเมือง อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง รหัสไปรษณีย์ ห้าสองสองสี่ศูนย์ มีเนื้อที่ ห้า ไร่ หนึ่ง งาน สิบหก ตารางวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต สาม มีเขตพื้นที่บริการหนึ่งหมู่บ้านได้แก่ บ้านกล้วย ประกอบด้วยสี่หย่อมบ้าน คือ บ้านกล้วย บ้านทุ่งปิ้ง บ้านผาอาง บ้านแม่ยาง และนอกเขตบริการสองหมู่บ้าน คือ บ้านแม่โป่ง และบ้านท่าเดือ โรงเรียนบ้านกล้วยเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนสองระดับ คือระดับปฐมวัย ได้แก่ ชั้นอนุบาล สองถึงสาม และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แก่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบสาม คน โดยมีนายประวิทย์คำพันธ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกล้วย